รู้ไว้ใช่ว่า
หลายคนมีความเชื่อว่าการเก็บยาไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำๆจะทำให้รักษาความคงตัวของยาได้นานขึ้น หรืออาจเข้าใจว่าจะสามารถยืดวันหมดอายุของยาให้นานขึ้นได้ จึงมักจะเก็บยาทุกชนิดไว้ในตู้เย็น แท้จริงแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรมาฟังกันค่ะ เภสัชกรอนุชิตตุงธนบดี งานเภสัชกรรมคลินิก ฝ่ายเภสัชกรรม คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ว่า การเก็บยาไว้ในตู้เย็น อาจทำให้ยาหมดความคงตัวได้ เนื่องจากอุณหภูมิและความชื้น อาจไม่เหมาะสมกับยาบางชนิด เช่น หากนำยาแขวนตะกอน หรือยาน้ำเชื่อมบางประเภทมาแช่เย็น จะทำให้เกิดการตกตะกอนได้ หรือยาแคปซูลบางชนิด ที่มีการเก็บไว้ในตู้เย็นที่มีความชื้นสูง มักทำให้แคปซูลเยิ้มหรือติดกันได้ การแช่ยาบางชนิดในตู้เย็น นอกจากจะทำให้เกิดการเสื่อมสลายของตัวยาสำคัญแล้ว ยังทำให้เกิดสารพิษขึ้นได้ เช่น การแช่ยาเม็ดแอสไพริน ในตู้เย็นที่มีความชื้นสูง จะทำให้เกิดการสลายตัว เป็นกรดซาลิไซลิก และกรดอะซิติก ซึ่งไม่มีผลในการต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด รวมทั้งยังทำให้เกิดพิษ ทำให้ร่างกายเกิดการขาดออกซิเจน ชัก และหมดสติได้ เมื่อรับประทานในปริมาณสูง ดังนั้น การเก็บยาไว้ในตู้เย็น จึงไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับยาทุกประเภท ควรอ่านฉลากยา หรือรายละเอียดบนกล่องยา เพื่อศึกษาถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บรักษาอย่างถูกต้อง
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังหกโมงเย็นนะคะ